อ้าวพอปีใหม่ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ สำรวมระมัดระวังสัมผัสแล้วเราก็รู้ว่ากิเลสเราเกิด แล้วเราก็พยายามเอ๊ะกิเลสเองไม่ใช่ ตัวดีนะไปไปไป ก็หัดฝึกอย่างนี้แหละ เกิดอาการกิเลสแล้วรู้กิเลสมันเกิดอาการยังไงกิเลสโลภ กิเลสหลงกิเลสโกรธอะไรเกิดมาเฮ้ย ต้องเอาชัดๆเอาดีๆอย่าไม่มีโลภโกรธไม่หลงอะไร อ้าวตั้งใจปฏิบัติอย่างนั้นนะตัวแท้ เอาให้ได้ และถ้าเราไม่มีกิเลสแล้วแล้วมันมันสบายดีมันเป็นทำเจริญดี เห็นให้ได้ ความจริงเป็นงั้น อ้าว ได้แล้วพรปีใหม่นะ